เปิดอาณาจักรหมื่นล้านชมพู่อารยา น้ำตาไหล เล่าถึงสามีวันเจอปัญหาหนัก สู้ทำเพื่อครอบครัว จากปี สองพันสิบหก ยังเป็นทุ่งนาที่จังหวัดอยุธยา ล่าสุดกลายเป็นโรงงานใหญ่โตมากๆ ที่น็อตวิศรุตสร้างมา โดยรายการสามแซ่บพาไปเปิดอาณาจักรวีนายของพ่อน็อตคลั่งรักยกมรดกหมื่นล้านให้กับแม่ชมคนเดียว โดยสาวชมพู่ได้เล่ายอมรับภูมิใจในโรงงานสามี ฟังความฝันเขาที่เขาพูดเวลานอนคุยกัน ได้แต่เชื่อในตัวเขา โดยที่เราไม่ได้เห็นภาพนี้เลย มันจะมีบางคืนที่มีปัญหาหนักใหญ่ เขาจะนอนไม่หลับ โดยสาวชมพู่ก็พูดไปน้ำตาเอ่อออกมา พร้อมทั้งหันหน้าไปบอกสามีว่าพูดแล้วจะร้องไห้ ไม่อยากดึงดราม่า คือเขาเป็นคนที่นอนเก่ง ช่วงที่หนักๆนางก็เหมือนหลับไม่สนิทกลายเป็นคนตื่นเช้า เรารู้ว่าเขาตื่นมาด้วยความที่มันมีเรื่องจี้เขาอยู่ ตอนนี้เขายิ่งไฟท์มีลูกเขาก็ยิ่งมีแรงจูงใจ ความฝันเขาที่จะสร้างอาณาจักรยิ่งชัดเจนขึ้น ดีใจที่วันนี้เห็นป๊าป๊าบอกว่าชิลขึ้น ไม่ลืมที่จะใช้ชีวิต เขาจะพูดบ่อยว่าป๊าทำงานหนักเพื่อทุกคน จะบอกว่าพี่ทำเพื่อทุกคนได้ แต่อย่าลืมใช้ชีวิตมีความสุข นอกจากนี้แม่ชมยังได้เอ่ยขอบคุณสามีที่เป็นกำลังใจ และเป็นคนคอยสนับสนุนในทุกๆเรื่องโดยทางด้านน็อตวิศรุตสามีก็ได้พูดถึงชมพู่อารยาสุดที่รักไว้ว่า ที่เขาบอกว่าเบื้องหลังผู้ชายที่ประสบความสำเร็จ หรืออยากจะประสบความสำเร็จก็ต้องมีผู้หญิงที่แข็งแกร่ง และผู้หญิงที่ดีอยู่ข้างหลัง ประโยคนี้เองทำเอาหลายคนปรบมือดังๆให้เลยค่ะ พร้อมกับบอกว่าไม่แปลกใจเลยที่พ่อน็อตทำพินัยกรรม ยกสมบัติทั้งหมดให้กับชมพู่ภรรยาสุดที่รักเพียงคนเดียว เพราะความรักและแสนดีของแม่จริงๆ เป็นคู่สามีภรรยาซุปตาที่เหมาะสมกันสุดๆ แล้วข่าวลืออะไรบอกเลยว่าไม่มีทางเขย่าขาเตียงพ่อแม่ได้จ้า
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ